เฮ้ยเราสั่งลาบไม่ใช่เหรอ
นี่มาคู่กับขาหมู
เอาจริงปะเนี่ย
อ๋อกินคู่กับขาหมู
ชิบหายแล้ว
อร่อยไหมครับพี่
อร่อยครับ
อร่อยอร่อย
แล้วไม่น่าสั่งข้าวเลยอะคือเราไม่รู้อ่ะ
หอมปะ
ร้อน
ทุย
หอม
อันนี้คือขาหมู
อันนี้คือ ขากู
เออ
อันนี้คือ
ขาหมา
ขามึง
<laughs> ขาหมูที่แบบเลื่องลือของที่นี่เลยถ้ามาที่นี่แล้วไม่กินถือว่าไม่ถึงนะครับผม
ทำไมมันเขียวๆวะขาหมูอะ
ไม่ใช่นั่นผักไอ้เดา
เอาแล้วทำไมขาหมูมันสีขาวอะ
ไม่ใช่นั่นมันซาลาเปาแล้วทำไมขาหมูมันเป็นเม็ดๆอ่ะ
อ่ะมันข้าว
อ๋อ
กินได้หรือยังคะ
นี่แล้วก็มียำหมูยอน้องแนนสั่งมาเพราะว่าอีแนนอยากกิน ใช่ไหม
ตอนนั้นน่ะอยากแต่ตอนเนี้ย
ปวดขี้
เออ
มึงไปขี้ก่อนมา
ไม่
เฮ้ยเขามีชามาด้วยมันเป็นเซตใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นี่ไงเขามีถ้วยไหมฮะชา
เป็นชายอดน้ำค้างกับอูหลงสมนะคะ
ยอดน้ำค้าง
ว้าว
ค้างกับอูหลงสม ตัวนี้ลูกค้าดมกลิ่นชาได้นะคะ
อ๋อ อืม
เป็นไง หอม
หอม หอมเออ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอดีอ่ะเขาเข้าใจทำร้าน
นี่มึง
มากินกัน
อย่าง
<laughs> อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อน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 
จานนี่อร่อยไหม
ไม่ใช่ มึงจะกินหรือไงล่ะ น้องแนนเหรอ
ขำขำ จะมาลองกินชานะจ้า
All you wanted was a life of bliss. Always living for that midnight
อร่อย
นี่ขาหมู
kiss. Something right was always on
ว้าว
ทีเด็ดนะครับผม
the way.
ขอลองชิม
More than I could ever hope or say.
มันนิ่มมากเลยนะ
Never losing, you would always win. Every pleasure, it was heaven sent. No doubt you had yourself angel wings, flying high in the sky, carefree.
จะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก ใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจหงอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลัง บาสมีความรักอ่ะ คุยกับใครก็ไม่รู้เนาะ ไม่ และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะคนนั้นอะ
คนไหนคนที่บาสคุยโทรศัพท์อะเหรอ เออรักใช้ไม่ได้เลยคลิปเนี้ย <laughs>
ใช้ได้ใช้ได้
อ่านไว้เป็นโมเมนต์ ใจ
ไม่ถ้าเราไม่คุยกันอย่างเงี้ยมันจะเหมือนแบบแฟนกันกันไป เข้าใจปะ
บ้าเหมือนแฟนตรงไหนรักบาสนะ
รักแนนนะ
เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ นึกว่าบาสอยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เธอ หา มานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ หวาน
อีดอก
หวานมากค่ะแม่ ว่าเพลงมันก็เข้ากับเราดีนะบา
ใช
ส
่ ใจว่าเธอเดือดร้อ
มาจีบอีกแล้ว
น ฉันรอ
ซื้อบวยให้เลย
เธอเดี๋ยว
ไหนๆมึงก็จีบกูแล้วซื้อบวยให้กูเลย
เนี่ยชิมดิ
เฮ้ยอันที่จะซื้อไม่
จะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมอุ้ยไม่แพงนะ
เอาบวยตัด
หนูจำไม่ได้ว่า MV อะไรแต่ว่าพี่คุ้นมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นนักร้องเป็นนักร้อง
ไม่ใช่ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เอ้ยพี่เขาจำได้ด้วยอ่ะ ทำไมถึงจำได้อ่ะพี่
คุ้นค่ะ
คุ้น
ใช่ค่ะหนูก็ว่าคุ้นๆอยู่
เอ้ยน้องแนน
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ย่า
หรือว่าคนเดียวกันอ่ะ ใส่แว่นด้วยใช่ไหม
เออ
ฝาแฝด
หนึ่งสองแชะ น่ารักวะ
น่ารัก
คนที่เดินน่ารักเนอะ
น่ารักเฮ้ยเราไม่เราก็เจอคนน่ารักมาตลอดทางเลย
ใช่
บาร์อร่อย
จริงเหรอ เขาบอกว่าแกงหวยป่า
เฮ้ยลองกินลองกิน
เฮ้ยดี
เออ ซื้อเหรอ
ซื้อ
ใส่น้ำใส่มะนาวแล้วก็ปรุงแบบนี้
ใส่น้ำสับมะนาว ว้าวน้องแนนซื้อนาคาไปทานะครับผม
บาสมาไม่ใช่เลยดิมันน่ารักเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยสีเหลืองก็สวยอ่ะชอบอ่ะจริงๆมันสวยทุกสีเลยนะ เฮ้ยลายดำก็สวยว่ะ
ใช่ไหม
เสียละจ้า
ว่าจะไม่อะ
หมดตังค์จ้า
กลัวขึ้นเครื่องไม่ได้มากเลยอะแบบ
โอ้ย20 โล
ไม่นี่ซื้อของแตกไปเยอะมาก
อ๋อเหรอ เดี๋ยวซื้ออะไรเยอะแยะ เดี๋ยวจะขนไปไงมอไซค์เนี่ยฮะ
มึงขนขึ้นมอไซค์ไม่เท่าไหร่ขนกลับกรุงเทพจ้า
ไม่แล้วขนกลับ รถตู้อ่ะ
เออใช่
คือเราไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ตลอดนะ
ไปไง
เอาไง ไปไงเนี่ย
กระเป๋าก็เต็มด้วย บาสไปเอารถออกก่อนไหม
วันนี้วันที่3เฮ้ย2
วันที่2ของเอ้ย
วันที่เท่าไหร่เนี่ยกูเที่ยวจนลืมแล้ว
<laughs> เออวันอีกวันหนึ่งของบ้านรักไทยอ่ะวันที่2เรากำลังจะไปโบสถ์กันที่ปางอุ๋ง
ตอนนี้อากาศ
หนาวมากอ่ะ
13 องศา โอ้โหตาย
แล้วเราก็แบบไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ากันมาแบบขนาดนั้น
เอายัง
พร้อมแล้ว
สวยมาก เห็นวิว มันสวยมาก
สวยมากจริง ต้องมาเห็นเองอ่ะ
สวยปะ
สวยมาก
คุ้มค่า เดี๋ยวเราจะไปปางอุ๋งกันต่อแล้ว
บาส
ฮะ
ไปเลยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยมากอ่ะ หมอกหนาด้วย
ถึงแล้วครับผมปางอุ๋ง สวยมาก สวยปะ สุดยอดเลยนะน้องแนน
เป็นไงบ้าง
โคตรหนาว
โคตรหนาวเลยแต่สวยมาก
นี่มานี่แนน นี่ ต้องแบบให้มันอุ่นอะ
มาปะวะ <laughs> เห็นปะ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ดิ
เล่นเป็นเด็กเลยอ่ะ
ลงเรือกันแนน
อันนี้เหรอ
ใช่ ว้าว ได้กี่นาทีครับพี่ ว้าว หันหน้ามา
แป๊บนึงดิ ใจเย็นดิ หนาวโว้ย
อุ้ย สวยด้วยอ่ะ
เฮ้ย หนาวอ่ะ
ดีอ่ะแนนดู
เท่าไหร่อ่ะ
150เอง ดีจังเลย12
It was dark.
ต้องบอกว่าจากการที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา คุ้มครับผมอันนี้คือภารกิจสำเร็จแล้วนะ
เรามาอยู่บนเรือแล้ว ชอบไหม
ชอบมาก
สวยเนาะ อากาศดีมากเลยอ่ะ ดีใจกับบาสนะคะ
อู้
A little bit
แนนสวยอ่ะ
เออมากๆเลยอ่ะ
ยิ้มไม่หุบเลยเนี่ยพี่เหนื่อยไหม ครับ
I was sure
<laughs>
I'd lose my cool, but somehow I
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปางอุ๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดๆเลยครับผมทุกคน มันสวยมาก
That was the first
เอ๊หายแล้วโอ้โอ้โอ้
time
แสงตรงนี้สวยมาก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 ดูดิโอ้ย
แนน หนึ่งสอง ไม่รู้จะเห็นหน้าเปล่าหรือ
กล้องกูพังแล้วจริงๆด้วยอ่ะ มันล็อกอ่ะ ฮะ
ทำไม
อัดคลิปไปให้ที่บ้านดูว่ามันสวยมาก
แล้วอยู่ถึงกี่โมงเนี่ย
เราไปออกไปกินข้าว
กินข้าวแล้วก็ไปแล้วนะ แต่ถ้าไม่มาตอนเช้าอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะ
ก็คงได้อีกฟิลหรือเปล่าเฮ้ยทรมานอ่ะ กลับไปห้ามป่วยนะ กลับไปต้องทำงานแบบหนักหน่วงเลยค่ะ ปลุกนาฬิกา รีบมาพบเธอใช่ปะ เจอกันทุกที
โซพีงามแท้
ไม่แพ้
เทพี
เป็นสีผ่องเพน เธอคงมองเห็น
คงจะเห็นฉันเป็นยอดใจ
บาสดีนะ
ดีดิดีมากเลยมึงเอ้ยนั่งนั่งนั่ง นั่งนี่นั่งนั่งตรงนี้
โอ้สงสารกูเถอะนะ
ดีว่ะ เปล่าดิเปล่า เออเอาไปอีกทีอีกที ไปเป่าเป่าใส่กล้อง
ทำไมไม่มาแล้ว
เอาไปหนึ่งสอง
มาเหรอ มันอยู่ฝั่งนี้บาส
อ่ะ
เนี่ยมันอยู่ฝั่ง
เอาไปอีกทีทีอีกทีนึงอีกที
We could write an endless story through the struggle and the glory.
ตากล้องอยู่แป๊บนึง
By your side, I will stay. We will never fade away. We could sail the skies together till our skin is old and weathered. By your side, I will stay. We will never fade away.
มานั้นมา
เออกูจะไปนานแล้วบา
เยโดเด็กเก็บขยะ
ไม่ใช่ขยะนะ รูปเนี้ย
เราไปไหนกันต่อ
ไปกินข้าวกัน ข้างหน้า
ตรงนู้นสวย มันต้องถ่ายต้นสนไว้ดิปางอุ๋งอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามาตอนนอนแบบเต็นท์ก็น่าจะดูแบบน่าจะ
ใช่ไงมึงว่าที่นี่กับบ้านรักไทยนอนไหนดีกว่า
คนละ
คนละ feel อะ ถ้าเราไม่นอนบ้านรักไทยเราก็ไม่เห็นนะแบบโน้นนะ
อันนี้คือไม่ต้องนอนก็ได้คือมาเที่ยว
มาเที่ยวแบบเดียวก็ได้ ก็เลยแบบอยากนอนบ้านรักไทยดีกว่า
เพราะหนาวเหมือนกันนะ น้ำไม่อาบเหมือนกัน
ใช่ นี่แนนอาบน้ำปะเนี่ย
อาบแล้ว
ใช่ป่ะ
แหมบ้านอาบมากเลยมั้งมึงอ่ะ
ว้า แนนไม่อาบอ่ะ
บาส
สกปรกว่ะอยู่ได้ไงเนี่ย
บาส
ฮะคุณ
ให้แสไหม
ให้คุณ อยู่ได้ไงเฮ้ยตรงนี้สวย
อยู่ได้ดิไม่มีเหงื่อเลยอ่ะ
เที่ยวเมืองแล้วเหนื่อยอะแนน
กูเหนื่อยมึงมากกว่ามึงถ่ายแต่รูปเหรอ
อ่ะงั้นจะมาเที่ยวแล้วมีรูปได้ไงอะ
ถ่ายเป็นแบบร้อยรูปเลยอ่ะ
เที่ยวเมืองแล้วเหนื่อยไอแนน
คือว่า
วันหลังเราต้องเที่ยวด้วยกันหรอก
เออ เป็นอันสุดท้าย
เออไอสัตว์ นี่รถเรา
พูดอีกแล้วมาเหอะมาเหอะ
ไปกินข้าวเปล่าเปล่าเปล่าปาก นี่มึงดูดิ
เอามึงก็ถ่ายตัวเอง เออเหนื่อยไปเหอะไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นเหรอ
เออก็บอกแล้วไม่เห็น
นี่ครับเรามากินข้าวกัน กูไปกินข้าวต้มมากินเลย
ข้าวต้มแล้วก็ไข่ลวกแล้วก็โอวัลตินเพราะเรากลับเลยนี่
เออใช่
อิ่มๆแล้ว
เดี๋ยวกูกินหมูย่างไง
กูกินกูซื้อให้กูด้วย
เออมึงมานั่งนี่เดี๋ยวกูไปซื้อให้
ตามไป
หมูย่างมาเท่าไหร่เจ้า ดีป่ะ ข้าวเช้าวันนี้
ลองกินด้วยกันก็ได้ อร่อย
ขอชิมหน่อย
กินด้วยกันเลยไหม
ก็ได้ นี่น่ากินมาก
มึงกินไอ้ตรงนี้ปะ
กินอะไรขิงกิน
กับอันเนี้ยกินให้หน่อยได้ปะ บอกเขาไปแล้วว่าไม่ใส่แต่ว่า เยอะไป
แป๊บนึง หมูย่าง แล้วก็ปลาต้องโก ไข่ลวก
ข้าวต้ม
เออโอวัลติน หนักเลยตอนเช้านี้
เฮ้ยไม่นานเบามากเลย
I will climb the highest
กูกินกูต้องอร่อยดีไม่ใช่มึง
swim every river, every sea. I will brave the great unknown.
เอ้าแนน
เอาแนนมาทำไม
อันนี้มันโถ
ใช่วะ
ทอดมันโถแบบมันโถโก
เอาเหรอ
มีเฉพาะที่นี่นะครับ
โอ้ โห <laughs> มึงน้องเลอะขนาดนี้เลยเหรอกูเพิ่งเห็น
มันกรอบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกางเกงกู
มันโหจริงด้วยว่ะ
ก็ใช่ไง
เขาบอกมีเฉพาะที่นี่เหรอ
เขาบอกมันโหทอดปางอุ๋ง
อ๋อ อืม
อร่อย
อร่อย กรอบเออทำเป็นซอง
ขอให้ความรัก
ที่เกิดขึ้นมานั้นเป็นรัก นิรันดร์
นิรันดร์ ถึงเวลา เดินทางกลับ
กลับกรุงเทพจ้า
อันนี้เราจะขี่รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ กลับไปที่ปาย
ใช่แล้วนั่งรถ จากปายเข้าเชียงใหม่
ใช่
กลับ
อีกประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผมเราก็จะถึงปายไป ชามันยานา ชามันจะ ที่มีกันนั้นนะตอนนี้ป่า
หัวแหละใช่ไหม
จ้าไม่ต้องเป็นห่วงถ้ารักพุ่มพวงแล้วจะสบาย94 กิโลเมตร
แม่งจอดไม่บอกเลยอะว่ามันจะถ่าย ไปเร็ว ไปเลยลุยลุยลุย โอ้ หมอกยังหนาอยู่เลยอ่ะ อากาศยังแบบยังหนาวอยู่
In a past life.
นั่นเป็นอะไรมั้ง เดี๋ยว ดูดิ
เสื้อมันฉีกเลย
เสื้อฉีกเลยเหรอ
ใช่ กางเกงก็ขาด
แกงหัว
กูเนี่ยเป็นเจ็บขา
ถ้าเรื่องนี้บิดไม่ได้พี่
อุ้ย
ถ้าเจ็บนี่ไปไม่ไปสุรุมา
ไกลไหมคะ
ของผ้านี่ใกล้นี่ละ
ไม่ไกล โทรก็ได้เดี๋ยวโทรหาหมอ
ไม่เข้าไปนี่ไปรถผมเนี่ยผมก็ไปบ้าง
นั่นไปกับเขานะ
นี่ใกล้ๆไม่ไกลนี่
แค่ไปทำแผลแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวไอ้นี่ลูกคันนี้จอดไว้ข้างๆทางก็ได้เดี๋ยวให้คนที่เขามารับก็ได้
ไม่ได้เดี๋ยวผมขี่ไปก็ได้ครับ
ฮะ
ผมไม่ได้เป็นอะไรมาก
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปที่
ไม่ไกลนี่ใกล้ๆนี่
โรงพยาบาล
ครับผม รถล้มอ่ะ
เอ้ยดีนะใส่เสื้อมาหนา
อืม
ใช่ใช่
ไม่งั้นนะ
ดีแล้วไม่ได้เจ็บมาก
ดีนะขาไม่หัก
อุ้ย
ก็ไปทำแผลด้วยกันนั่นแหละ
เนื้อไปทำ
ธรรมดานี่
แผลไปทำ นี่หน่อยเอง
ล้มอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
เลื่อนมาจากตรงนู้นเลยนะ
เนี่ยเลื่อนตรงนี้แล้วมันล้มใช่ไหมมันถูมาเนี่ย
จริงๆจะไม่ล้มแล้วนะ คือดูว่ายางมันแตกอ่ะ
ยังไม่เตะเหรอ
มันไม่ใช่แต่เพราะว่ายางมันจะสุกแข็งแล้วก็เพราะว่า
มันแข็งเกินไปก็ยัง
ที่กินดีมันลึ่งอย่างเงี้ยมันไปไม่ได้เพราะว่ายางสุกแข็งนะ
ไปแนนไปเขาได้ปะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เจ็บอ่ะ <laughs> เจ็บแบบจะร้องไห้
ดูดิ อันนี้ จะอายุ25เบญจเพส
ตอนแรกจะแบบไม่มาแล้วโรงพยาบาล แต่ไม่ได้เนาะ
สักนิดหนึ่งล้างแผลหน่อย
แบบฝุ่นมัน กำลังเพลินๆเลยอีเหี้ยบาส
เป็นไงบ้างแนน โอเคแล้วใช่ไหม
ไม่ <laughs> แต่ว่าทำแผลละ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวค่อยไปหาหมอที่กรุงเทพ
ปางมะผ้า นี่คือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดในการเดินทางเลยอ่ะ ก็ใครที่ใช้รถ ควรระมัดระวังนะเพราะว่าแบบเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเนี้ย เราก็ไม่อยากให้เกิดอ่ะ
เออมันไม่มีใครคิดหรอกไปต่อ
ก็ขอให้การเดินทางต่อจากนี้ มันไม่มีอะไรแบบนี้แล้วขอให้ครั้งนี้เป็นทริปสุดท้าย
ทริปหน้าเขาไม่ให้กูมาละ
อืม
<laughs>
แม่ไม่ให้มากูแล้วนะ
ไม่เที่ยวได้แหละแต่ต้องระมัดระวังกว่านี้ไง
ไม่เราก็แบบ สะเดาะเคราะห์ไปเขาเรียกอะไร
ฟาดคอฟาดคอ
ฟาดเคราะห์
เออไม่เป็นไรไปเถอะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปายแล้ว
<laughs>
ด้วย
ด้วยสภาพยังครบอยู่นะจ๊ะ
สาหัส แต่ก็เป็นการก็ไม่สมบูรณ์ 100% นะเพราะว่าเรามีอุบัติเหตุ ซึ่ง มันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ในการมาเที่ยวแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ทำให้เรา ต้องประมาทขึ้นอีก ต้องระมัดระวัง
ไม่ประมาท
ขึ้นอีก ไม่ประมาท นะครับผม
ไปไปไป ดูของ
เดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นรถตู้เพื่อจะเดินทางไปที่เชียงใหม่แล้วก็นั่งเครื่องบินกลับที่กรุงเทพนะครับผม
เจ็บแผลมันหายง่าย
อ่ะเจ็บใจ
เจ็บใจมันหายยาก
เจ็บ
ลำบากใจมากที่สุด
อ่า
เจ็บนิดเดียวเดี๋ยวก็หาย
เออ มันไกลหัวใจด้วย
ใช่มันไกลหัวใจคุณลุงบอกว่ามันไกลหัวใจ
ใช่
น้องเจ็บ
ไม่เป็นไรเลย สบายมาก
แม่
เดี๋ยวก็หาย
แม่
ม่วนอกม่วนใจ
เออ มีความสุข
<laughs> มีความสุขค่ะ
เออ มีความสุขมากๆเลยอยู่ด้วยกันเนี่ยเนาะ เราไม่ได้คิดหยังอยู่ด้วยกันอย่างเปี้ยนอย่างฝูง มีหยังก็กินด้วยกันล้ำเนาะ
ใช่
กินล้ำม่วนใจ
กินอะไรเหมือนเหมือนกันด้วยโชคดี
เออแม่น
ใช่
มันสบายใจ
ชื่อผมเป็นพระอาทิตย์ ชื่อเพื่อนเป็นพระจันทร์
พระอาทิตย์พระจันทร์เออเขาด่า
ใช่
เออ
<laughs>
เนาะ
ก็อยู่ด้วยกันได้
อยู่ด้วยกันได้ไม่ต้อง
เวลา5 โมงเย็นนี้จะเป็นเวลาที่แบบว่าผมกับเพื่อนจะอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันมีพระจันทร์ตอน5 โมงเย็นด้วยแล้วก็มีพระอาทิตย์ตอน5 โมงเย็นที่ใกล้จะตก
คนเหนือเขาก็เรียกพระจันทร์กับพระอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
อืมใช่พระจันทร์พระ
มันไม่มีภาษาอื่นใช่ไหมอาจารย์ จันทร์
จันทร์
เรียกจานอาทิตย์
อาทิตย์ จันทร์อาทิตย์
อืม โชคดีนะป้า
ครับผม
ขอให้รวยๆเฮงๆมีความสุขตลอดทั้งปี
ครับผม ครับผมเหมือนกันนะลูกเนอ ไปเจอแฟนก็ขอให้มันได้ดี เหมือนน้องนี่เนอะ
เออ
ใจดีเหมือนน้อง
มีเพื่อนอะดีที่สุดแล้ว
อยู่กับเพื่อน
มีเพื่อนน่ารักน่ารัก
เพื่อนก็น่ารักด้วย
เนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
แมน
มีอย่างอู้กันถูกใจคอถูกคอถูกใจกันก็มีความสุขมากที่สุดแล้ว
ใช
น่ะ
่
ต้องไปคิดอย่าง
Thank you. This is my very good friend.
<laughs>
เรา เอาท้องฟ้ามาฝากทุกคนแล้ว
อืมอร่อย
ยังยัง
เดี๋ยวเวลาห้อยขา
ก้อนเมฆน่ารักมากเลย ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วจ้า
บาสรักแนนเนาะ
จ้ะ
ป้าเหมือนแฟนตรงไหน รักบาสนะ
อีบาส ตอนนี้กูเพิ่งเขียนไดอารี่ถึงมึง เสร็จเรียบร้อยแล้ว กูกำลังจะส่งไปให้มึงอ่าน อ่านด้วย